S พญาไทค่ะ พอดีจริงๆวันนี้ ตั้งใจมางานสัมมนานะคะของ Aging Society ที่จัดโดยสถาบันวิจัยในประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าปรากฏว่า Dr.Keng ติงตองนะคะ เบลอไปหน่อย ก็แทนที่จะได้มาสัมมนานะคะบ่ายวันนี้ ปรากฏว่ามาผิดวันค่ะ งานสัมมนาจัดในวันอังคารที่ 23 นะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึ่งก็เลย ไหนๆก็มาแถวนี้แล้ว ก็เลยแวะเข้ามานั่ง ทำงานที่โรงแรมเดอะสุโกศลนะคะ ก็พบว่าจริงๆกำลังจะกลับแล้วล่ะ ก็ขอเดินชมโรงแรมสักนิดหน่อยนะคะ ปรากฏว่าเขาเดินเข้ามาข้างในค่ะ โรงแรมสวยมากเลยค่ะ โรงแรมสวยมากบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศก็ดี อากาศเหมือน ฤดูร้อนในประเทศอังกฤษนะคะเนี่ยค่ะให้ชมบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากๆเลย นะคะ Dr.Keng ก็พาเที่ยวนะคะ พามาชมค่ะ ยังไม่มีผู้ชมเข้ามาเลย นะคะ พามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ลองเดินไปทางนู้น ถ้าใครมีโอกาสแวะมาทางนี้นะคะ ก็ลองมานะคะ มาที่โรงแรมนี้นะคะ ก็มีที่นั่งเล่น มากมายนะคะ มีที่นั่งเล่นมากมายเลยนะคะ เราก็มาดู เดินชมบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ ที่โรงแรมนี้ มีเสียงน้ำตกไหล ในทุกส่วนนี่เป็นสวนกลางโรงแรมนะ เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่า จะมีบรรยากาศที่ดีแบบนี้กลางเมืองที่มันพลุกพล่านนะคะ ก็ลองมาเยี่ยมชมกันนะคะ โรงแรมเดอะสุโกศลค่ะ เนี่ยค่ะ Dr.Keng ก็พามาเยี่ยมชมนะคะ มาดูโรงแรมกันค่ะ เราก็ มาอาศัยแถวเนี้ยนะคะ มานั่งทำงาน ระหว่างรอการสัมมนานะคะ วันนี้ยังไม่มีผู้ชมเข้ามาเลย ผู้ชมหายไปไหนกันหมด Dr.Keng ก็ไม่แน่ใจนะว่า เนี่ย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีๆเลยนะเนี่ยโรงแรมเดอะสุโกศลค่ะ วันนี้พามาทัวร์นะคะ บรรยากาศดีมากเลยใครจะไปเชื่อว่าใจกลางกรุงเทพที่มันพลุกพล่านเนี่ย โรงแรมเนี้ยจะซ่อนสวนไว้กลางโรงแรมนะคะสวนสำหรับ ผู้ที่มาพักอาศัยหรือมาประชุมที่โรงแรมนะคะโรงแรมนี้ดีจริงๆค่ะ แวะเข้ามา พักผ่อนได้นะคะ ค่ะเดี๋ยว Dr.Keng เนี่ย จะต้องมาที่โรงแรมนี้อีกในวันอังคารหน้านะคะซึ่งจะมีการประชุมสัมมนาของนักวิจัยจากญี่ปุ่นเนี่ย เกี่ยวกับการรับมือของสังคมผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยถ้ามีโอกาสจะมาไลฟ์ให้ฟังนะคะก็คือทางญี่ปุ่นเนี่ย ก็เจอสังคมสูงวัยพอกับคนไทยนะคะแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ย เขาก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมากกว่าแล้วก็ดูแลประชาชนในระดับที่มากกว่าประเทศไทยเนาะ ก็เขาก็จะมา เอาความรู้มาแบ่งปันนะคะว่าสังคมไทยเนี่ยจะรับมือกับสังคมสูงวัยยังไงจะมีการออกแบบระบบการขนส่งระบบการ ออกแบบผังเมืองนะคะ จะดูแลผู้สูงอายุยังไงจะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมทางการแพทย์ในการดูแล ผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่ในเมืองยังไงนะคะถ้าใครลองติดตามข่าวนะคะก็จะมีการพูดถึง เราหมายถึงในสังคมไทยเนี่ย ก็จะมีการหลายหลายแนวคิดที่ พูดถึงการจัดสรรงบประมาณมาดูแลผู้สูงวัยนะคะก็มีการคุยกันหลากหลายแนวคิดบางแนวคิดก็มองว่าผู้สูงวัยเนี่ยเป็นภาระของสังคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คนที่มองแบบนั้นเนี่ยจะบอกว่า เขาไม่ได้คิดถึงตัวเองไงว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นผู้สูงวัยแล้วต้องการที่จะอยู่ในสังคมลักษณะไหนเนาะ แต่ว่าคนที่มองเห็นอนาคตหรือคนที่เติบโตมาในสังคมที่ ดูแลผู้สูงวัยเนี่ยเขาก็จะซึมซับ แล้วเขาก็จะ ต้องวางแผนในการจัดสรรงบประมาณเนี่ยไปดูแลผู้สูงวัยนะคะซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีการประชุมที่นี่แหละค่ะโรงแรมเดอะสุโกศลตรงใกล้ๆ BTS พญาไทนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันถึง นโยบายนะคะเขาก็ใช้คำว่า navigating the future นะคะ for anti-aging society นะคะ ก็จะมีการมาคุยกันเรื่องวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แล้วก็การออกแบบเมืองออกแบบสังคมนะคะที่ใช้ดูแลผู้สูงวัยซึ่ง นะคะก็เป็นนวัตกรรมจากทางญี่ปุ่นนะคะก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเนาะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุมากแล้วเราก็รู้กันนะคะว่าเขาเป็นประเทศพัฒนาอันดับต้นๆของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการที่เขามีให้กับประชาชนเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะแต่ถ้าเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่านักการเมืองในประเทศไทยเนี่ยอย่างเช่นท่านรัฐมนตรีท็อปที่ สังกัดกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะก็จะออกมาให้ข่าวว่าก็อยากดูแลคนจนอยากดูแลผู้สูงวัยนะแต่ว่ามันเป็นภาระของประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาระของผู้เสียภาษีเนี่ยจากกลุ่ม ที่พยายามลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็พัฒนา สังคมประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะดูแลผู้สูงวัยให้ดีกว่านี้หรือกลุ่มเปราะบางหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีแนวคิดที่เถียงกันอยู่นะก็จะมองว่าเฮ้ยถ้าคุณมองคนแก่ว่าเป็นภาระเนี่ยคุณก็มองทุกคนเป็นภาระหมดยกเว้นคนร่ำรวยหรืออะไรเงี้ยเนาะก็เรื่องแบบนี้ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนแนวความคิด Dr.Keng ก็คิดว่าทุกนักการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะดูแลประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ทีนี้เราจะปรับโครงสร้างวิธีการคิดยังไงทำให้คนเนี่ยมานั่งคุยกันบนโต๊ะเดียวกันแล้วก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะว่า คนรวยที่รวยมากๆเนี่ย Dr.Keng เคยเจอนะมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะ ก็เขาคุณพ่อเขารวยเป็นระดับหมื่นล้านน่ะแต่ครอบครัวนี้นะจะบอกว่าคนรวยเนี่ยนะ มีปัญหาก็คือมีวิกฤตทายาทเนาะก็มีผู้สืบทอดมรดกเนี่ยแค่คนเดียวรุ่นที่3เนี่ยมีแค่คนเดียวแต่มีมรดกเป็นระดับหมื่นล้านน่ะ Dr.Keng ก็เกิดคำถามนะคะว่า มีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ย เดี๋ยวหมดรุ่นคุณพ่อคุณตาเนาะหมดรุ่นคุณตาไปก็ส่งต่อมาคุณตามีลูก3คนและลูกทั้ง3คนเนี่ยมีหลานแค่คนเดียวเนี่ยมรดกเป็นหมื่นล้านน่ะ มันจะตกไปไหนแล้วมันจะถูกใช้ไหมหรืออะไรเงี้ยคือคนที่มีแนวคิดก้าวหน้าที่อยากดูแลสังคมเนี่ยก็จะมองว่าเนี่ยถ้าคนรวยเนี่ยคุณมีเงินเยอะๆไปเนี่ย คุณก็ไม่ได้ใช้ส่วนที่มันเกินไป ตรงส่วนนั้นเนี่ยแบ่งมาช่วยสังคมได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเนาะมันก็มีแนวคิดที่จะต้องมาคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้เสียภาษีหรือกลุ่มที่มีมรดกเยอะๆว่าเราจะมาจัดสรรทรัพยากรยังไงนะคะทำความเข้าใจโดยใช้หลักทฤษฎีทางวิชาการเนี่ยมานั่งคุยกันนะคะอย่าง Dr.Keng เนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการไป ทำงานที่ประเทศสวีเดนซึ่งเป็นประเทศที่มีความสุดยอดในด้านรัฐสวัสดิการนะคะ ก็ตอนที่ไปเนี่ยก็จะรู้เลยนะคะว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยมาก สังคมไม่เยอะแล้วเป็นประเทศร่ำรวยที่มีนวัตกรรมทางวิศวกรรมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ยอดเยี่ยมมากเราแปลกใจกันไหมคะว่าประเทศที่ มีคนไม่เยอะแต่ทำไมนวัตกรรมทาง วิศวกรรมและวิทยาศาสตร์เนี่ย เจริญก้าวหน้ารวมถึงนวัตกรรมที่ดูแลประชาชนในประเทศด้วยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำในระดับที่ไม่สูงมากนะคะทำไมอ่ะทำไมสงสัยกันไหม เขาร่ำรวย คนร่ำรวยเนี่ยก็คล้ายๆกันนั่นแหละก็คือทั่วโลกอ่ะก็มีจำนวนน้อยกว่าคนยากจนเนาะคนยากจนคนส่วนใหญ่ยากจน แต่ว่าประเทศสวีเดนเนี่ยเขาทางยุโรปทาง เนี่ยแหละทางยุโรปประเทศที่เป็นรัฐสวัสดิการเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการเก็บภาษีคนร่ำรวยมากขึ้นนะคะมากในระดับที่เอามาเลี้ยงคนยากจนทั้งประเทศได้แต่เขาไม่ได้สนับสนุนนะว่าเฮ้ยคุณยากจนแล้วคุณต้องแบบนั่งงอมืองอเท้าอยู่ที่บ้านโดยไม่ทำงานแล้วก็ให้คนยากจนเนี่ยแบ่งเงินมาเลี้ยงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดู GDP หรือดู ศักยภาพของคนในประเทศที่มีรัฐสวัสดิการดีๆเนี่ยเราจะพบว่าต่อรายได้ต่อหัวของประชากรเนี่ยคือสูงกว่าประเทศด้อยพัฒนาเนาะนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันต่ำลงเนี่ยมันทำให้คน หนึ่งคนเนี่ยโดยเฉลี่ยนะในประเทศนั้นๆเนี่ย สามารถสร้างรายได้หรือสร้างผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมอ่ะได้สูงกว่าประเทศที่ยากจนหรือประเทศที่ด้อยพัฒนาโดยประเทศที่ด้อยพัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแนวคิดว่า ประชาชนยากจนเนี่ยต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวว่างๆนะคะถ้าใคร สนใจนะคะเรามาร่วมแลกเปลี่ยนกันได้เนาะก็จะหาเวทีแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Dr.Keng ก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะตอนนี้มาพามาเยี่ยมชมนะคะโรงแรมเดอะสุโกศลนะคะคือบรรยากาศดีมากเลยค่ะก็เลยมาตัดสินใจมาไลฟ์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้มีอยู่5คนนะคะกำลังชมกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ยไลฟ์ไปทีนึงละก็มีเสียงทักทายนะคะมาจากอินเดียบ้างมาจากแอฟริกาเซาท์แอฟริกาบ้างนะคะ ก็แสดงว่าไลฟ์นี้มันไปทั่วโลกเนาะบางทีก็พูดภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ไม่รู้อะค่ะว่าผู้ชมเป็นใครเพราะไม่มีใครทักทายมาเลยนะคะ say hi มานะคะส่งคอมเมนต์มานะคะส่งมาแล้วก็มาคุยกันนะคะโรงแรมนี้มี การตกแต่งนะคะภายในโรงแรมดีมากเลยค่ะเป็นโรงแรมที่สดชื่นนะคะเข้ามาแล้วสดชื่นบรรยากาศรื่นรมนะคะมีสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะเหมือนบรรยากาศแถวยุโรปเลยนะคะมีการตกแต่งต้นไม้นะคะ แล้วก็ดูคลาสสิกดูหรูหราแบบเรียบง่ายเนาะ เป็นน่าจะเป็นสไตล์ยุโรปนะเดี๋ยวจะให้ดูทั่วๆนะคะ เขามีที่นั่งเล่นเยอะมากเลย สำหรับแขกในโรงแรมนะคะ ก็การตกแต่งก็จะเป็นคลาสสิกค่อนข้างจะคลาสสิกนะไม่ใช่ modern นะก็เฟอร์นิเจอร์ก็ยังดูเก่าๆเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ แต่แต่งออกมาแล้วดูสบายใจเนาะเข้ามาดูในโรงแรมแล้วสบายใจ นะคะช่วยกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ Please give me some like. There are two here that watching me now. Please give me some like. Send a greeting message to me, please. ช่วยทักทายกันหน่อยนะคะว่ามาจากไหน ช่วยทักทายกันหน่อยเนาะ ขอความกรุณาช่วยสนับสนุนให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปในโรงแรมนะคะรอแขกเขาเดินไปก่อนนะคะ ก็มีแขกชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าโรงแรมอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยแล้วก็น่าอยู่มากนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้าพญาไท ก็เป็นโรงแรมที่ น่านั่งเล่นน่าอยู่น่าพักอาศัยแต่ว่า นะคะ ก็ไม่พลุกพล่านด้วยเป็นโรงแรมที่ดูสงบนะคะ ดูนะคะ Dr.Keng ก็จะพาดูโรงแรม เดี๋ยวพาไปดูที่ล็อบบี้เนาะ ไปดูที่ล็อบบี้นี่ตรงนี้ เป็นห้อง นั่งคุยกันนะคะก็ดูบรรยากาศทางเป็นยุโรปเป็นแบบ cozy cozy นะ บรรยากาศแบบ ไม่พลุกพล่านนะคะก็มีการตกแต่งเป็นสไตล์ที่ ดูสิคะดู นี่แถวห้องอาหารนะคะ บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็บริการดีมากนะคะเมื่อเช้าตรงจุดเนี้ยเห็นไหมคะ มีที่พนักงานเนี่ยกำลังทำความสะอาดพื้นนะคะเมื่อเช้าเนี่ยมี แขกของโรงแรมเนี่ย สะดุดล้มตรงนั้นนะคะ ก็ ยัง ทรงตัวได้ก็คือเกือบล้มลงไปพื้นเนี่ย พอดี Dr.Keng นั่งอยู่เก้าอี้ตรงนั้นแหละที่ใกล้ๆไอ สัญญาณเตือนนะคะว่าพื้นมีปัญหาเนี่ย ก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็เป็น witness เป็น พยานได้ว่าแขกคนหนึ่งเนี่ยเกือบล้มนะคะแล้วก็แจ้งพนักงานที่เดินมาพอดีพนักงานก็ขอโทษขอโพยกันยกใหญ่นะแล้วก็รีบเลยค่ะรีบจัดการเอาไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยมาตั้งไว้แล้วก็ พากัน แจ้งผู้จัดการนะคะระดับ manager เนี่ยแล้วก็ทันทีเลยค่ะก็รีบมาซ่อมนะคะเพราะว่า Dr.Keng ก็คุยกับเจ้าหน้าที่แหละว่า ถ้า ปล่อยให้แขกถ้าไม่ทำอะไรเดี๋ยว อาจจะมีคนอื่นหกล้มได้อีกแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ Dr.Keng เองเนี่ย ก็เคยมี เคยประสบอุบัติเหตุในโรงแรมเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องตาเนี่ย ตามันเราควบคุมการเปิดปิดตาไม่ได้ก็มองเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ย แล้วไปที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลในใกล้ๆใกล้ๆสยามอะนะ ก็ไปตรงนั้นแล้วก็เดินมองไม่เห็นทางต่างระดับ แล้วตอนนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนด้วย ก็ล้มลงไปนะคะ หน้าเนี่ยกระแทกพื้นเลย กระแทกพื้นเนี่ยจนแบบว่า เจ็บนะ แขนก็ลงไปกระแทกพื้นดีไม่หักนะคะ เนี่ยแว่นตาเนี่ยเกือบเสียบเข้าไปในตา ก็เจ็บพอสมควรนะคะ ลงไปกระแทกแบบนั้น มีคนเดินตามมาทีหลังแต่ว่า ลุกขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็มาถามว่า เอ้ย are you okay เป็นอะไรมากหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยนะ ก็เดินไปแบบเจ็บๆ แล้วต้องขึ้นไปนั่งสัมมนา อีกก็แบบตอนนั้นก็กังวลว่า หน้ามันจะเขียวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะ ตอนนี้มีคนมาดู5คนละ กดไลค์ให้ทั้ง5คนได้ไหมคะ <laughs> อยากได้ไลค์เยอะๆจะได้เป็นกำลังใจให้กับ Dr.Keng นะคะ โอเค เราคุยกันมาเกือบ 17 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูล็อบบี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูล็อบบี้กันนะคะ ดูล็อบบี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย จะปิดไลฟ์แล้วค่ะ นี่ขอบคุณทั้ง5คนนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เนี่ยนะคะ โรงแรมก็ดูหรูหราพอสมควรนะคะ แล้วดูแบบว่าเรียบง่ายหรูหราแต่เรียบง่ายนะ และบรรยากาศสบายๆ โรงแรมนี้เน้นฮวงจุ้ยแบบต้องมีน้ำในโรงแรมนะ มีแหล่งน้ำ มีอ่าง แล้วก็มีน้ำพุ น้ำตกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อน่าจะเป็นหลักตามหลักฮวงจุ้ยเนาะที่จะ มีสื่อความหมายถึงความเย็นสบาย แล้วก็ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนล็อบบี้นะคะ โซนเคาน์เตอร์รับเช็คอิน แล้วก็ติดต่อเวลาลูกค้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ มีขนม เค้ก มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ Dr.Keng อยู่ในระหว่างลดน้ำหนักนะคะ ก็ต้องลดแคลอรี่ที่จะ รับเข้าร่างกาย ก็งดแป้งงดน้ำตาล มาได้ตั้งแต่สัก 3-4 เดือนเนาะ น้ำหนักก็หายไปประมาณ 5 กิโลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครลดน้ำหนักไม่ได้เนี่ยติดต่อมานะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเคล็ดลับ เพราะว่าเอาเคล็ดลับเนี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่ของ Dr.Keng ก็ไปดูจากดร.ท็อปไปอีกทีหนึ่ง ก็เอาไปแจกเพื่อนๆที่ทำงานด้วยเพื่อนที่รู้จักกัน น้ำหนักหลายคนเนี่ย 2-3 คนเนี่ยน้ำหนัก 88 เนี่ย ลดลงมา 8 โล หลังจากไม่เคยลดมา 18 ปีอ่ะ เขาเอาเคล็ดลับเนี้ยไปทำไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ แล้วประหยัดตังค์มากขึ้นด้วยก็น้ำหนักลดไป 8 กิโลภายใน 1 เดือน เพื่อนอีกคนหนึ่งภายใน 2 เดือนภายใน 1 เดือนลดไป 5 โล ของ Dr.Keng เนี่ยน้ำหนักไม่เยอะ ก็ลดได้น้อยกว่าคนอื่น ก็ลดไป 3-4 เดือนเนี่ยลดไป 5 กิโล ก็กลับมาใส่เสื้อผ้าที่เคยผอมได้ นะคะ ก็น้ำหนักปีที่แล้วน้ำหนักไม่ลงเลยมีแต่ขึ้น แต่พอใช้สูตรนี้ปุ๊บน้ำหนักลง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ ยาลดความอ้วน แล้วก็ เนี่ยก็สุขภาพก็ดีขึ้น เพราะว่าคนผอมเนี่ยสุขภาพจะดีกว่าคนอ้วนเนาะ ก็เดี๋ยวทักทายกันมานะคะ มีเชิญไป ชมคลิปที่อัปโหลดไว้แล้วเนี่ย แล้วส่งเสียงทักทายมานะ แล้วถ้าอยากจะ ดูคุยกันเรื่องลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทักกันมาได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์นะ โอ้ ตอนนี้มีคนมาดูถึง 6 คนแล้วดีใจจัง แต่จำเป็นต้องปิดไลฟ์แล้วนะ เพราะว่า คือกำลัง มันนานเกินไป เดี๋ยวคลิปมันจะอัปโหลดยากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาดูกันตอนนี้มี 6 คนแล้ว ขอบคุณนะคะที่ ติดตามชมนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์เลยเนาะมีตั้ง 6 คน ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ไปกดไลค์คลิปอื่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ